ยินดีต้อนรับสู่ความทรงจำที่ไม่เคยปิดทำการ มองกำแพงที่ว่างเปล่าแต่ภาพเธอมันยังชัด เหมือนเข้ามาในตึกเก่าที่เต็มไปด้วยความอัดอั้นทุกสิ่งที่เราเคยทำมันคือชิ้นงานที่ถูกจัดวางในห้องโถงที่มืดมิดพิพิธภัณฑ์ความหลังแอร์มันเย็นเยือกไม่เท่าความรู้สึกที่ถูกทิ้งไว้ดึกเดินวนไปวนมาข้างในมันไม่เคยมีทางออกให้ไปฉันอยากจะเผามันทำลายภาพวาดที่เคยสวยงามแต่ทำไมได้รอเพราะมันคือความจริงที่ต้องยอมตาย พิพิธภัณฑ์ความหลังเปิดให้ชมไม่มีวันหยุด จะแสดงความรักที่มันจบลงด้วยความน้ำสุดสิ้นสุด ทุกตอนทุกตอนทุกหยดน้ำตาที่มันพังทลาย ก็ถูกจัดเรียงไว้เป็นบทเรียนที่ไม่มีวันตาย รูปปั้นใบหน้าเธอตั้งอยู่ตรงกลางใจที่ร้าวฉานเธอคือ masterpiece ที่ฉันไม่มีวันได้สัมผัสอีกนานแรปออกไปทุกคำเพื่อบอกว่าฉันควรจะยืมลืมได้ แต่เสียงสะท้อนกลับมาโกหกสิ้นดีจากข้างในใจ หยิบจดหมายขึ้นมาอ่านทุกตัวอักษรมันบาดลึกทุกนาที พยายามจะมองข้ามแต่ก็เจอเงาของเธออยู่ทุกพื้นที่ทำไมเวลามันใจร้ายขนาดนี้ไม่ยอมพัดพาความเจ็บปวดให้หายไปสักทีฉันอยากให้ที่นี่มันมีปุ่มลบให้ฉันได้กดซ้ำๆไม่ต้องมีไม่ต้องเห็นไม่ต้องจำเรื่องราวที่ทำให้ต้องน้ำตาตกในแต่ฉันรู้ดีที่นี่คือที่ที่ฉันต้องอยู่ พิพิธภัณฑ์ความหลังเปิดให้ชมไม่มีวันหยุด จะแสดงความรักที่มันจบลงด้วยความรักสุดสิ้นสุด ทุกทอนทุกตอนทุกหยดน้ำตาที่มันพังทลาย ก็ถูกจัดเรียงไว้เป็นบทเรียนที่ไม่มีวันตาย พิพิธภัณฑ์ความหลังเปิดให้ชมไม่มีวันหยุด จัดแสดงความรักที่มันจบลงด้วยความยับสุดสิ้นสุด ทุกทอนทุกตอนทุกหยดน้ำตาที่มันพังทลาย ก็ถูกจัดเรียงไว้เป็นบทเรียนที่ไม่มีวันตาย
ตั๋วเข้าชมฟรี และฉันคือผู้ชมคนเดียว